และนี่คือเครื่องพิมพ์ฉลากที่อยู่ใบปะหน้าที่ควรมีติดบ้านกันเลยนะคะ ต้องเครื่องพิมพ์รุ่น Y92 พัดค่ะ พิมพ์ใบปะหน้าได้ทุกขนส่งและทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหาร เครื่องดื่ม บาร์โค้ด หรือจะเป็น QR code ก็สามารถปริ้นงานได้ค่ะ เครื่องพิมพ์รุ่นนี้นะคะ น้องไม่ใช้หมึกประหยัดต้นทุนสุดๆไปเลยค่ะ และน้องตัวนี้นะคะใช้งานได้ทั้งทางมือถือและทางคอมค่ะ ทางมือถือทางร้านเราจะมีแอปพลิเคชัน การสั่งปริ้นงานให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ปริ้นง่ายปริ้นเร็วสะดวกสุดๆไปเลยค่ะ และทางร้านยังมีเครื่องพิมพ์อีกหลายๆรุ่น ให้ลูกค้าได้เลือกตามความต้องการ และการใช้งานของแต่ละท่านกันเลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างงานพิมพ์ของเรานะคะ เส้นสวยคมชัดสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ สนใจเครื่องพิมพ์ร้านเราสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง inbox ได้เลยค่ะ